เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จลงจากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปยังหอประชุมราชแพทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ต โดยวงดนตรีฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยในงาน ศิริราชคอนเสิร์ตเทิดไท้องค์อัครศิลปิน ซึ่งตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน ได้มีประชาชนที่ทราบข่าว ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้อง คอนเสิร์ตครั้งนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจัดขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงดนตรี ณ หอประชุมราชแพทยาลัย พระราชทานแก่เหล่าคณาจารย์ แพทย์ พยาบาล นักศึกษาและบุคลากร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรี และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นเอกอัครศิลปิน นอกจากนี้ยังนำเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาที่เข้าร่วมการชมแสดงครั้งนี้ สมทบการจัดหาครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา การวิจัย และอำนวยความสะดวกแก่การรักษาพยาบาล ในโครงการสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราช ที่ยังขาดงบประมาณอยู่เป็นจำนวนมาก วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย เป็นวงออเคสตราที่ตั้งขึ้นเพื่อใช้บรรเลงในงานศิลปวัฒนธรรมระดับชาติ และในกิจกรรมระดับนานาชาติ โดยการแสดงครั้งนี้มีนายสุกรีเจริญสุขเป็นวาทยากร ที่นำบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงเฉลิมพระเกียรติมาบรรเลงทั้งสิ้น สิบเก้า เพลง เริ่มด้วยเพลงโหมโรงมหาราช ที่นายมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติประพันธ์ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติห้ารอบพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์อันไพเราะ ได้แก่ อาทิตย์อับแสง ไร้เดือน ยามเย็น กินรี แสงเทียน ความฝันอันสูงสุด แสงเดือน หัวใจกับความรัก และชะตาชีวิตเป็นต้น โดยใช้เวลาแสดงประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที